จุดตรงนี้มันก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียกถ้ำที่พี่นางจะมีถ้ำว่ามีรูถ้ำตรงเนี้ย
ค่ะ จ้ะ
แต่รูถ้ำก็ไม่เคยเข้านานแล้ว
นานแล้ว
เคยเข้าไม่เข้านานมาแล้วเนาะตั้งแต่
ได้เดือนสองเดือนแล้วจ้ะแต่ก่อน
น่าจะ อ๋อ
เข้าหลัง
ไม่หลังออกพรรษาน่ะเข้าอยู่สองครั้งแล้ว
เข้าสามครั้ง
ครับ
สามครั้งแล้ว
อืม
สองครั้งสามครั้ง
เข้าหลังออกพรรษา
ก็คือหลัง
จ้ะ
ก็
ออกพรรษาก็เข้าอยู่สองครั้งสามครั้งคือในรูถ้ำอ่ะมัน
เข้าไปอยู่หลังก่อนที่แม่จะเสียก็เข้าไปนั่งอยู่
อืม ครับ
นั่ง นั่งสมาธิ
อืม
อันนี้ก็เป็นเลขประทัด
เนาะ
เนี่ยตรงเนี้ย
จุดวันนั้นแหละ
เป็นรูปากถ้ำเนาะเป็นโซนรูปากถ้ำทางเข้าฝั่งโน้นนะครับก็หลายคนอาจจะเคยดูคลิปบ้างหรือบางคนก็อาจจะยังไม่เคยดูคลิปของพี่นางนะครับหลายตั้งแต่แรกๆที่ผมมาแล้วผมก็เคยพาทุกคนมุดคือพาปู่คำแสนนี่แหละมุดไปในรูนั้น
อันนี้ทางออกนู่นทางเข้าทางนู้น จ้ะ จ้ะ
<laughs> ไปในรูนู่นแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ นะใครไม่รู้ใครเคยดูหรือเปล่าคลิปนั้นนะพาปู่มุดเข้าไป
ให้ปู่มามุดอีกรอบดิ
แล้วพี่นางบอกอยากให้ปู่มามุดอีกรอบ แล้วว่าเอา
ลำบากแต่ปู่เนาะ
มันลำบากแต่ปู่นะครับ ก็ เนี่ยโซนนั้นก็ไกลอยู่นะประมาณสัก200 เมตร
เดินไปดูก็ได้มั้ย
200 เมตรได้นะ
เดินไปดูก็ได้จ้ะ
ครับพี่นางจากจุดตรงเนี้ย
ยังไม่ได้จุดธูปช่วยพี่เนยไปจุด
เดี๋ยวให้พี่เนง
เพิ่งมาถึงเหมือนกันเนาะ
พี่เนงก็
แล้วก็ งวดนี้จะรกหน่อยเพราะว่าไม่ได้อยู่ในสวน ไม่ได้ ปัดกวาดเลย
เนี่ยก็จะเป็นโซนเดินมาห่างจากตัวปากถ้ำเขาจะเรียกว่า
จ้ะ ตรงนั้น ตรงนั้นทางเข้าอันนี้ทางออก
ปากถ้ำ เป็นทางเข้าทางออกเลยปากถ้ำนะครับเป็นโซนปากถ้ำตรงโซนนี้
จ้ะ
นี่หลายคนก็อาจจะไม่เคยมานะอาจจะไม่เคยรู้นะครับที่นี่ก็คืออาจจะบางคนที่เคยติดตามผมอะเคยดูคลิป ของผมนานแล้ว แล้วก็เคยผมอะเคยพาปู่คำแสนมุดเข้าไปในรูนี่แหละ
ค่ะ ยังไม่ได้มาไหว้เลยเพิ่งมาถึง
นี่ ตรงอันนี้ก็คือปากถ้ำเขาจะ
ค่ะ นี่ค่ะทางเข้า
เรียกว่าปากถ้ำนะปากทางเข้า
ทางเข้า
ตรงโซนตรงเนี้ยเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม วันนี้ผมไม่พามุดเข้าไป
มืดแล้ว
<laughs> มืดแล้วนะครับ
มืดได้ถ้าไม่เกรงใจ
ถ้าไม่เกรงใจเขานะ
ถ้าไม่เกรงใจ
เนี่ยจะเป็นรูเข้าไปข้างในเนี่ยก็คือพอกับ รูปพอตัวคนพอดี
ตัวคน ตัวคนพอดี
ถ้าอ้วนมากก็
แต่ว่าเข้าไปข้างในอ่ะมันจะมีที่นั่งเลยเป็นที่นั่งเป็นโถง
จะโถงนิดนึง เข้าไปข้างในก็คือลึก
ก็ไปนั่ง ได้อยู่
นู่นพ้นจากไอ้ที่เราเห็นเนี่ย พ้นจากรูที่เราเห็นเนี่ยก็เข้าไปแล้วมันจะลึกอยู่ข้างใน
จ้ะ
ก็จะเป็นโถง
ลึก เข้าได้ก็เข้าไปก็จะมีโถงนั่งสบาย
แป๊บนึง <laughs> หลังจากที่ดูแลในปากถ้ำเดี๋ยวไปดูข้างหน้าปากถ้ำก็เราเดินจากเพราะว่ามันเดินทะลุไปแต่ว่าถ้ามุดได้อยู่แต่ว่า
จ้ะ ค่ะ มุดได้
มันช่วงนี้มันค่ำแล้วกลางวันแล้ว
ต้องกลางวัน ต้องกลางวัน
กลางคืนก็
ให้จ้ะ
กลัวไปรบกวนเขาข้างใน
อย่าเลย
กลัวไปรบกวนท่านข้างในก็ถ้ำเนี้ยเคยมีประวัติเรื่องแมวใช่ไหม
แมว
เจ้าแมวนำโชค
จ้ะ
เจ้าแมวนำโชคก็คือพี่นางเนี่ย เกือบว่าได้สวนนี้จากไอ้เจ้าแมวนี่แหละเนาะหลายแสนอยู่
ใช่
ได้โชคกับไอ้เจ้าแมวเนี่ยหลายแสนอยู่จ้ะ
ได้อยู่ แต่เงียบไปนานแล้วนี่
แล้วก็เงียบไปนานแล้วก็
ได้ยินเสียงแมวร้องอะออกทุกทีเลย91เพราะมันเป็นเลขงวดแรกของเขาที่เขามา
ถ้าได้ยินเสียงแมวอะร้อง
ไม่ต้องไปตีเลขอื่นเลย
ไม่ต้องตีเลย91ทันที
91ทันที
อันนี้
ที่มันออก91แมวร้องทุกครั้งเลยอยู่ๆก็จะได้ยินเสียงแมวร้อง
อันตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยเป็นทางออกเป็นปากทางเป็นปากถ้ำออกพอดีนะครับ ก็คือรูเนี้ยก็จะเป็นรูทะลุทั้งข้างหน้าข้างหลังนะออกมาในโซนนี้พอดี
จ้ะ
นะครับ ก็พี่นาอันนี้ก็จะเป็น
สองฝั่งทางเข้าแล้วก็ทางออก
จะเป็นทางเข้าและทางออก
จ้ะ
อ่ะเราก็พาเข้าชมดูในสวนในรูถ้ำมากพอสมควรละ ทีนี้ก็มันจะถึงพอดที่ว่าเห็นบอกว่ากลัวเหลือเกินคุณแม่ยายเนี่ย <laughs> หลังจากที่ท่านเสียไป
ใช่ ก็นับตั้งแต่ว่าท่านเสียตัวเองก็ไปนอนแต่หน้าศพเนาะเพราะว่าวันสองวันไปนอนอยู่หน้าศพ
ครับ
มันไม่มีคนนอนเยอะก็นอนอยู่คนสองคน ตัวเองก็เป็นคนขี้กลัวนิดๆ <laughs> แล้วนอนก็ไปนอนตรงที่เขาวางศพตอนแรกนะแล้วบ้านเขาก็เป็นบ้านไม้น่ะเราก็เป็นคนกลัวบ้านไม้อยู่แล้ว ยอมรับว่ากลัวบ้านไม้ทีนี้ก็ไปนอนตรงที่เขาเอาแม่มาจากโรงพยาบาลอะวางศพ
ครับ
ทีนี้เราก็ไปนอนตรงนั้นพอดีก็2-3 วันเลยก็นั่นแหละจนเสร็จงานศพแล้วก็ตักบาตรวันที่6คือวันที่6ก็ไปนอนอีกทีนี้ไปนอนกับพี่เนงก็เขาก็เผาอัฐิมาเขาก็วางไว้ในบ้านเนาะบ้านเขาก็เป็นบ้านไม้
ครับ
เขาก็วางไว้ข้างล่างหัวก็มาอยู่ตรงที่วางแม่ข้างบนก็คือก็กลัวอยู่แล้วยอมรับว่ากลัวไม่น้อยหรอกกลัวเยอะเลย แล้วทีนี้นอนก็ไม่รู้จะทำยังไงก็กราบลงบอกว่าแม่มาบอกเลขเด้องวดนี้เพราะว่ามันยังไม่ฝันไม่อะไรเลยเพราะไปนอนกี่คืนแล้วก็ไม่ฝันไงไม่ได้ยินอะไรเลยทีนี้ก็นั่นแหละ
ก็กราบ
ฝันกราบขอว่าแม่มาให้โชคหน่อยเด้อว่างี้ยังไม่ได้เลขเลยอยากได้เลขว่างี้จะได้ถูกจะได้มีโชคก็จะได้มีเงินว่างี้ก็ขอท่านก็ฝันไม่รู้ฝันอะไรรู้แต่ว่าเขาบอกให้ไปขึ้นรถสาย24แล้วเขาก็เขียนเลขใส่ในซองขาวให้เลยยื่นให้เลยแล้วก็จับมา
แม่หรือว่าใครเขียนให้
เป็นมือเป็นผู้ชายไม่ใช่แม่
เป็นผู้ชาย
เขียนใส่ซองขาวให้เลย
เขียนใส่ซองขาวให้เลย
จ้ะ
คือ
ในฝันอะจำอะไรไม่ได้จำได้แค่ว่า
เขาให้ไปขึ้นรถ
เขาให้ไปขึ้นรถสาย 24 แล้วก็ตัวเองก็เขาก็ยื่นกระดาษมา เราก็นอนหัวไปทางนี้เนาะ แล้วก็จับกระดาษมา กระดาษอยู่ฝั่งนี้ ก็จับมา แล้วก็มาอ่านดู ก็จะเป็นเลข เห็นเลข 424 กับ 524 จดไว้เนาะ
424 กับ 524
จ้ะ
ก็คือที่เราเห็น
อันนี้เลข
เขียนอันนี้ให้ชัดๆ นิดนึงดิ
ตัวหนังสือก็
ก็หลายคนก็มักว่าพี่นางอ่ะเป็นคนฝันแม่นนะครับ เป็นคนฝันแม่นก็
ก็ยอมรับว่าฝันแม่น แต่รอบนี้ก็คือมันกลัวเยอะ ไม่รู้ว่าจะแม่นหรือไม่แม่นก็
แต่ว่า
เอาให้ชัวร์ก่อน
ก็มาถามว่า เออ ตั้งแต่แม่ท่านเสียไปแล้ว เราได้ฝันได้เห็นอะไรบ้างไหม ก็คืออยาก
ทีนี้
ใจก็อยากรู้
จ้ะ นั่นแหละ วันที่ 6 จำได้เลย เพราะว่าวันใส่บาตร อันนี้คือเลขเขาเขียนใส่ซองให้
ใช่
และทีนี้หลังจากนั้นได้วันสองวันก็ฝันเห็นปู่คำแสนเหมือนกัน ฝันเห็นปู่ ฝันเห็นปู่ เหมือนทางนี้กับพี่แนงน่ะ ไปแล้วก็ปู่เขาทำพิธี เหมือนสะเดาะเคราะห์อะไรสักอย่างที่เขาห้อยสายสิญจน์ลงมาน่ะ
ครับ
นั่นแหละในฝันตัวเองว่าไป แต่ก็ยังไม่ได้ทำพิธีอะไร แล้วก็ตื่นก่อน ก็ฝันเห็นปู่ทำพิธีตรงนั้น แล้วก็ก่อนจากนั้นได้อีกวันสองวัน ก่อนที่ครูนะทิศพันธ์เขาจะเข้ามานะ ก็คืนนั้นก็ฝันนั่นแหละ ก็ฝันเห็นแม่ ฝันเห็นแม่ไปจับประตูเข้านะ ประตู
ไปจับประตูตรงครัวทางเข้า
จ้ะ ก็ฝันเห็นแม่ชัดเลยว่าแม่ไปยืน
ก็ฝันถึงว่าไปเจอประตูตรงทางเข้า
จ้ะ ว่าแม่มาจับตรงประตู แม่มาจับตรงประตูเสร็จแล้วแม่ก็บอกว่า ไอมาจำดักบาตร เขาพูดเขมร เขามารอใส่บาตร
ก็คือมารอใส่บาตร แม่บอกว่า กูมารอใส่บาตร
จ้ะ แล้วเขาก็มาจับตรงประตูทางเข้าขึ้นห้องครัวนะ
ใช่
แล้วตรงนั้นก็วันนั้นตอนเช้าเนาะ พอฝันเสร็จตัวเองก็ตื่นมาตี 4 ก็ฝันเช้านั่นแหละ ก่อนที่จะตื่นตัวเองจะตื่นมาหุงข้าว
ครับ
แล้วทีนี้ก็เลยบอกพี่แนงว่า พี่แนงไปดูซิว่าตรงที่แม่จับน่ะ มันมีเลขบ้างไหมตรงประตู ว่างี้ แล้วพี่แนงเขาก็ไป เขาบอกว่า แล้วจะไปดูทำไม ก็มองอยู่บนหัวนู่นไงเลข ก็เขาเอาป้ายบ้านที่ปู่เจิมนะ ไปติดตรงนั้นพอดีเลย
ป้ายที่เจิม
จ้ะ
ป้ายที่ปู่เจิมให้วันนั้น
ป้ายที่ปู่เจิมให้เลย ก็ตัวเองก็เลยว่าชอบเลขที่บ้านอ่ะ มัน 263 เดี๋ยวเขียนให้เนาะ เดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็นเลขที่บ้าน
จ้ะ
263
ทับ 16 นะ
ทับ 16 นะครับ ทับ 16 นะครับ วันนั้นน่ะ จากที่มาจากบ้านพี่อ่ะ หวยที่ออกมาจากบ้านพี่อ่ะ ที่ไปถ่ายที่บ้านพี่เสร็จอ่ะ จำได้เนาะ หวยฮานอยมันออก 16 ไง
จริงเหรอ
เออ วันนั้นน่ะ แล้วผมก็ไปซื้ออะไรนะ 16 16 1636 ผมซื้อ 1636 วันนั้น
อ๋อ
ผมแทงไว้ แทงไว้ถูกโดยที่ไม่ตั้งใจ กลับมา
โชคดี โชคดี เฮงเฮง
เออ
ก็นั่นแหละ นี่ก็ฝัน แต่ทีนี้ตัวเองก็ตีเลขแม่ แม่ก็ 8 ประตูก็ 4 ตามที่ตัวเองตีความฝันไว้นะ
ตามที่
เลขที่ตัวเองจะซื้อจ้ะ
พี่นาง พี่นางจะซื้อแล้วก็ตีความฝันเอง
จ้ะ 480
0
เพราะว่าทำไมถึงว่าชอบเลขนี้ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นเลขฝาโลงด้วย
เป็นเลขเดียวกับฝาโลงฝาโลง
จ้ะแล้วแม่ก็ 8 ประตูก็
48
4
อืม
แล้ว
แม่ 8 แม่พี่อะพี่ตีว่า
แม่ 8
8 ประตูประตูพี่ตีว่า
เลข 8 เพราะว่าตัวเองถ้าฝันเห็นแม่ตัวเองจะเอาเป็นหลัก
4
8 เลข 8
เป็นหลัก 8อ๋อ
อันนี้มันก็แล้วแต่
แล้วแต่บางคนบางคนแต่ว่า
ความฝัน จ้ะ
อย่างเราเราจะจับประเด็นไว้
ใช่ แล้วทีนี้ก็มันก็จะหวยก็จะออกแล้วเนาะ คือฝันได้เลขก็จริง คือเลขพวกนี้ก็จริง แต่ว่าทีนี้เมื่อคืนก็ยังไม่ชัวร์อีก ก็มีการ <laughs> ก่อนนอน
ก่อนนอน
ก่อนนอนก็เลยบอกว่า ขอเลขหลักๆ ได้ไหม เอาให้ได้เลขหลักๆ มาสักหน่อยว่างี้ ก็เลยว่านั่นแหละ แล้วหัวค่ำเมื่อวานก็มานั่งสมาธิที่นี่เมื่อวาน เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยประมาณเนี้ยก็มานั่ง
ครับ
นั่งเห็นแม่ชัดเลย แม่พี่เนง
อือฮึ
เขาลงมาจากบันไดบ้าน
อืม
พูดแล้วขนลุก
อืม
กีลงมา กีใส่ชุดที่ว่าเราใส่ให้เขาวันเสียนะเป็นผ้าถุงสวย
วันเสียคือเป็นผ้าที่เราใส่ให้
ใช่
คือว่า
ก็ได้ยินเสียงพูดมาเขาบอกว่า แม่น่ะ แกทรมานมานานแล้ว แกไปสบายแล้ว แล้วก็เห็นแม่น่ะ แกลงมาจากบันไดบ้านเลย
อืมอือฮึ
เห็นแม่ชัดมากเลย แกใส่ชุดสวย ชุดที่เราใส่ให้เขาวันที่เขาเสีย เป็นผ้าถุงเป็นเสื้อ
ครับ ครับ
นั่นแหละ อันนั้นก็รู้แล้วว่าเลขของแม่คือมันน่าจะเป็นเลขบน ทีนี้เราไม่รู้ว่ามันเป็นเลขไหน
อืม
ก็ลองซื้อดูเลขแม่ก็จะมีอายุ 73 บ้านเลขที่ 10 ฝาโลง 84
อืม
พศเขา 2492
อันนี้คือเลขที่เกี่ยวกับท่าน
เลขที่เกี่ยวกับแม่
ลองเขียนดูซิมันคือมีตัวไหนบ้างเมื่อกี้
เยอะนะถ้าเขียนไปมันจะเยอะไหม
เอาสองตัวเอาตรงนี้เอาตรงนี้ข้างล่างสองตัวเมื่อกี้
เลขที่เกี่ยวกับแม่เนาะ
คือน่าจะเกี่ยวกับแม่
73
73
อายุ
อืม
บ้านเลขที่บ้านเลขที่ 10นี่คือแกเกิดวันที่ 10และบ้านเลขที่ก็ 10คือมันชนกัน
อ่าฮะ
เสร็จแล้วก็พศแกเสีย 2492
2492 พศเสีย
ใช่ไหม เนาะน่าจะใช่เนาะคงไม่ใช่ 25หรอกเนาะ
<laughs>
แล้วก็มันมีอะไรอีกฮะ ฝาโลง 84
อืมฝาโลง
84
84
จ้ะ
ก็ถ้าจะเป็นตัวของแกก็จะน่าจะเป็นบน
ใช่ เนี่ยเลขแม่น่ะคิดน่าจะเป็นเลขบน
พี่นางคิดว่าน่าจะเป็นบน
เพราะว่าเห็นแม่อยู่บนบ้านแล้วแม่กำลังจะลงบันไดมา
อือฮึ
จ้ะ ก็นี่แหละที่เลขเกี่ยวกับแม่
อันนี้เป็นเลขเกี่ยวกับคุณแม่เลย
จ้ะเพราะว่าเห็นแม่รอบนี้ฝันเห็นแม่พี่เนงคือฝันด้วยแล้วก็นั่งเห็นด้วยนั่งเห็นชัดมาก
ครับ
เพราะว่าก่อนที่จะนั่นก็คือมานั่งตรงนี้เห็นแล้วทีนี้เมื่อคืน ก็ว่าฝันดี ฝันว่าตัวเองน่ะ ไม่รู้ไปไหนมีรถปู่ด้วยนะ รถปู่คำแสนน่ะ มีพี่บุญช่วยมีทางนี้มีพี่เนงก็คือจะไปกินไปไหนสักอย่างแหละจะไปกินส้มตำแต่ทีนี้ไม่ได้กินส้มตำกลายมาเป็นปลาย่าง ปลานี้คือมีประมาณอยู่ประมาณ 3-4 ตัวถ้าจำไม่ผิดปลาย่างไตรแน่งนะก็เลยว่ามันน่าจะมีหลักแปดทีนี้
หลักแปด
เริ่มจะชัวร์แล้วแหละ
เริ่มจะใกล้จะชัวร์แล้ว
ใกล้จะชัวร์
น่าจะตอนนี้ถ้าผมอ่านใจพี่นางถ้าเดาไม่ผิดก็คือน่าจะเป็นเลข
มีแปดอยู่
8มีแปด
แปดก็คงไม่ทิ้งเลขรถปู่กลัวจะมาพวก86หรือไม่ก็63มันเป็นเลขที่บ้านพอดีทีเนี้ย
86
พวก863มันจะมาแบบนี้นะถ้าซื้อนะ
86 86 863
อันนี้ตัวเองเลขที่ตัวเองได้ก็จริงแต่อันนี้ซื้อไว้บ้างแล้วนิดๆหน่อยๆดึงไว้มั่งแล้ว
อ่าฮะ
แต่ก็ยังนั่นแหละยังอยากจะได้เลขที่ว่ามันชัวร์ๆตัวเองจะได้ไม่ต้องซื้อเยอะจ้ะ
ก็เมื่อคืนก็ขอไปแล้ว คิดว่าน่าจะมาชัวร์
มาชัวร์
แม่น่าจะให้84 83
แล้วแกลงบันไดน่ะก็ให้เล่นไว้72ไว้มั่งก็ได้72 71ก็พอซื้อเพราะว่าจะเนอร์นะจอกจะเนอร์
72ใช่
แม่นะ
72 71
จ้ะ
72 71 เนาะ
จ้ะ แล้วเลขแม่น่าจะอยู่เป็นเลขบนเพราะว่าเห็นแม่บนเพราะว่าเห็นที่บ้านก็ขึ้นไปบนบ้านเนาะจับประตูจับก็มี 7 7 8นั่นแหละมันก็มันมีสิทธิ์ได้หมดอะเลขตอนเนี้ยแล้วเลขมันออกวันพระด้วยก็เลยว่าจับทางยากหน่อย
จับก็เจ็ด จับทางยากนิดนึง
เลขออกวันพระ
วันพระ
มันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
ครับ
นั่นแหละก็ถึงตัวเองถึงบอกว่างวดนี้ไม่ฝันแล้วตัวเองก็ยังไม่ได้เลขก็เลยว่านี่แหละเพิ่งฝันเมื่อคืนเมื่อคืนอ่ะฝันเริ่มฝันว่าพอจำได้บ้าง
พอจำเนื้อโครงได้
นึก แต่ก็ที่มีผู้ชายเขาบอกว่าให้ไปขึ้นถนนสาย507มันก็ยังออก57ล่างก็คือเลขประมาณนี้มันต้องมีล่างเลขบนอ่ะก็คือเลขที่เราจดไว้อ่ะ
ครับ
แต่ว่าแค่ว่าหลักแปดน่าจะยังอยู่หลักแปดเพราะว่าเมื่อคืนฝันก็ฝันเห็นรถปู่ด้วยฝันเห็นแม่ด้วยแล้วก็ฝันเห็นตัวเองได้กินปลาด้วยปลาก็มีแปดปลาแล้วเป็นปลาย่างปลาประมาณ 3-4 ตัวนี่แหละถ้าจำไม่ผิดเห็นชัดเลย
ครับ
เพราะว่าไปจะไปไหนสักอย่างแหละแต่ว่า จะไปกินส้มตำทีนี้ส้มตำเขายังไม่ได้ทำอันนี้คือจำได้แล้ว แต่ทีนี้ก็มากินปลาแทน กินปลาย่างกันแทน
ก็คือไปสั่งสองอย่าง
จ้ะเพราะว่าส้มตำยังไม่ได้ทำเขาว่างี้กินปลาได้ไหมก็บอกได้เอาปลาแล้วกัน
สั่งส้มตำกับปลา
ก็เห็นทั้งพี่บุญช่วยเห็นทั้งรถปู่ด้วยนะ จ้ะ
นะครับ ก็วันนี้
ก็ ลองดู
ลองดู
ชอบตัวไหนก็ลองดู <laughs> ทุกคนก็น่าจะจำได้แล้วเนาะรถปู่
ครับน่าจะจำได้อยู่
สามอะไร 3686
3686หลายคนอาจจะจำได้ 3686
จ้ะ 368 3อะไรอย่างงี้ก็พอซื้อ
แต่หลักๆเลยพี่นางตอนเนี้ยชอบตัวไหนหลักๆเลย
386
เอาแบบหลักๆเลยเอาแบบหลักๆช่วงนี้
ชอบ ชอบก็ ตัวนี้ แล้วก็ตัวเนี้ย83 84จ้ะ ตัวนี้ก็ชอบแต่ว่าอยากให้ลองลงมาเป็น 72จ้ะตัด
83 อาจจะตัด ลดนิดนึง
เล่นเล่นลงมาเป็น
ลดนิดนึงอันนี้เป็นอายุของคุณแม่เนาะ
ใช่ เพราะว่าแกลงจากบันได
ท่าน ลงอาจจะเป็น 72
จ้ะ จ้ะ
ลงมาอีกหนึ่งแต้มเหอะหน้าเหมือนกัน
จะลงหน่อยเพราะว่าบางทีก็จับคู่แบบนี้ก็ได้แล้วแต่ค่ะ
ครับ เจ็ด
มันสามารถออกได้หมด ตัวนี้มันก็ไม่ไปไหน24เนี่ย
อื
68เห็นไหมมันจะมาแบบนี้หมดเลยเห็นไหมเลข
อ่าฮะ
ก็คือ ถ้าคนที่เขาเล่นเลขเขาจะรู้จักจับคู่ จ้ะ
อย่างถ้า
เขาจะฉลาด
ต้นของพี่นางก็จะจับตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็เลข72 73
ใช่ จ้ะ 73 71ชอบ
71
แล้วก็24แล้วก็68 86นี่น่าจะยังเอาอยู่
อืม
ถ้าเลขสามตัวน่าจะไขว้มาประมาณเนี้ย เพราะมันเป็นเลขรถปู่ด้วย
ครับ
16ก็เป็นวันเกิดตัวเอง อันนี้ด้วยก็เป็นวันครูด้วย เลขดังด้วย
อ่า
ก็มันก็เคยออกนะ 16
ครับ 16ก็ออกบ่อย
จ้ะมันเคยออก มันเคยออกนะเลขครูเลขวันครูเคยออก
ออกบ่อย อืม
ก็เนี่ยแหละก็ซื้อได้หมดมันก็ไม่ใช่เยอะ ตรงนี้ก็24ตรงนี้ก็24มันก็ไม่เยอะเลข
อืม
52
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่า เอ้า ไปขึ้นรถสาย24แต่เราจับกระดาษมาปุ๊บมันเป็น424เห็นชัดเลยกับ524
อืม อืม
จ้ะ
อืม
ก็นี่แหละ ไม่รู้จะเป็นเลขไหนก็ไม่เยอะหรอกซื้อดู <laughs> ตัวไหนชอบก็ใส่เยอะๆ
ก็ลองไปดูเนาะ
ตัวไหนไม่ชอบก็กันกันไว้บ้างแต่รู้สึกว่ามันยังมี8
อ่านะ มีแปด
8ยังอยู่
รักแปดจังเลย
รัก 8จังเลย
อ่า
ก็8ก็ได้ เพราะว่าเห็นแม่ก็สองครั้งแม่ก็เสียไปแล้ว80ก็เป็นเลขดังนะงวดนี้
ครับ ก็เป็นเลขตามเนี้ยนะครับก็ลองเอาไป พิจารณากันดู
จ้ะ
ถึงด้านตัวเลขวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นางนะครับที่มาแบ่งปันตัวเลขกันนะครับวันนี้อาจจะมากันค่ำหน่อยเพราะว่าปกติเราก็ต้องเลิกงานกันค่ำๆอย่างพี่นางก็ประมาณ
ใช่ค่ำอยู่แล้วขายเลข
4 โมง5 โมงเนี้ยก็เลิกจากการขายลอตเตอรี่
ขายทำงานก่อน จ้ะ ค่ะ
ก็พี่นางขายลอตเตอรี่อยู่ที่หน้า
วัดไพรค่ะวันนี้
ตัวนี้ก็คือไปที่วัดไพร
จ้ะ
บางวันก็จะมาอยู่ที่ แล้วแต่เนาะ
ก็ยังไม่ได้วิ่ง งวดนี้ยังไม่ได้วิ่ง ยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่ามันเพลียแล้วก็มันเหนื่อย และอีกอย่างเราไม่ได้นอนที่นี่ด้วย
เราก็
ต้องตื่นแต่เช้า แล้วก็มาหุงข้าวให้พ่อเขาใส่บาตรพ่อ เพราะว่าพ่อแกก็ยังทำใจไม่ได้
ครับ
ตรงนี้ตัวเองก็ต้องดูหลานดูพ่อดูน้อง น้องก็ <laughs> คือ <laughs> จะบอกว่านักกินเหล้าก็ได้
ก็เลย
<laughs> ก็เลยต้องพาเขาใส่บาตรหน่อยเช้าๆ เผื่อมันจะดีขึ้นเพราะว่าแม่แกห่วงลูกคนเล็กมาก
ครับ
เพราะว่าเขากิน
ห่วงคนเล็ก
จ้ะ เขากินเหล้าแรง
ครับ
ก็นั่นแหละ ทีนี้ก็ยังไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไร ตอนนี้ก็คือนั่งเป็นที่ไปก่อน นั่งขายไปก่อน
โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่นางนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่กดเข้ามากดติดตามนะครับ ช่องผมนะครับ Pnewssurin Thailand นะครับ วันนี้ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณพี่นางอีกรอบ แล้วก็ขอบคุณพี่เน่งนะครับ ที่แบ่งปันเรื่องตัวเลขครับ ก็วันนี้เราเดินทางมาถ่ายทำกันที่ถ้ำ
ผาตัน
ผาตันใช่ไหม แล้วก็ที่
ก็ถ้าชื่อเขมรก็ตาลลวงแก๊บ
อ๋อ แต่ตาลลวงแก๊บ
ผาตันนี่คือ เจ้าที่ตรงนี้มายืนบอก
ถ้ำผาตันว่างั้นเนี่ย เป็นชื่อพระถ้ำผาตัน ถ้าเป็นภาษาเขมรก็เป็นชื่อใหม่เลย ใหม่ล่าสุดนี้
เขามาบอกเลยให้ตั้งให้เขา
ให้ตั้งว่าถ้ำผาตัน
ชี้ตรงนี้เลยถ้ำผาตัน
ครับ จ้ะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ